ค่ะทุกคนวันนี้จะมาสอนการคัดลอกลิงก์ไลน์ของเรานะคะ ส่งไปให้เพื่อนๆเขาจะได้ติดต่อเราได้นะ วิธีการก็คือเข้ามาที่รูปคนบวกตรงนี้นะคะ เห็นไหมอ่ะคนบวกตรงนี้นะกดปั๊บนะคะ ก็จะมีนะคะ ให้เชิญเพื่อนอ่ะกดบวกเสร็จแล้วปุ๊บให้แตะคำว่า เอส เอ็ม เอส นะคะอ่ะแต่ เอส เอ็ม เอส สมมุติว่าเราจะเชิญใครอ่ะคนนี้ก็ได้นะคะ แต่เราไม่ได้เราไม่ได้ส่งข้อความหาเขาจริงๆนะคะ เอาแค่คนเดียวพอนะ เสร็จแล้วปั๊บมาข้างล่างจะเห็นคำว่าเชิญให้แตะคำว่าเชิญนะคะ จากนั้นให้แตะคำว่า message อ่ามันจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะอ่าลิงก์ไลน์เราก็แค่ copy นะคะ ลิงก์ไลน์ของเราออกมานะอ่าใหม่อ่ะเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ตัดหรือคัดลอกก็ได้ เสร็จแล้วเราก็เอาลิงก์ไลน์ของเรามาวางไว้ที่โน้ตนะคะ วางเท่านี้เองนะคะ ก็ได้ลิงก์ไลน์ของเราละนะคะ เราก็กดถูกไว้ เสร็จแล้วพอเราจะใช้เราก็ก๊อปแล้วก็เอาไปวางแปะได้เลยค่ะ เทคนิคง่ายๆ ลองเอาไปทำดู จะขายของก็ใส่ลิงก์ไลน์ไว้แบบนี้ หรือจะส่งให้เพื่อนก็สามารถทำได้นะคะ ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้สแกน คิว อาร์ Code ค่ะ